ผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้พ่อสวัสดมาแล้วจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดี
จ้
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ
า
FC แอดมินกันเด้อ
ครับผม
สวัสดีคุณพ่อ
อ่าอยู่ดีมีแห้งลำด้วยลำด้วยถึงวันนี้นะ
สาธุ
เฮ็ดจังไรอยากให้มันถือกันนะจังว่าแอดมินก็อยู่ไกลอยู่ไกลไปได้ก็เรียนมาหาตัวนี่เพื่อครอบอยากให้พี่น้อง FC เขาถือกัน
รับสายไหมเลยบอกพ่อ
โอ้ยใหม่เดียวนอนนักเลิกกันเรื่องเดียวก็ตื่นขึ้นมาตั้งเทียยังเทียเพราะว่าโทรศัพท์ดังเดียวนี่มันเป็นยังไงเป็นคนกระเบื้องกระเวงคือจังเมียจนว่ามันคือตื่นแห้งแท้จนว่า
อืม
เออบ่ตื่นเลยว่าไว้ข้างหูเนาะ
ครับ
เหมือนกับบางเสียก็
โอ้อย่ามาใกล้หลายเด้อพ่อ
มันเสียบข้างหนึง
มันจะปวดมันจะปวดหัวนี่
จังแล้วเพียงบังเขียบบ้าไปได้ว่างเด้อจนได้บอกเขาเจ้าว่า เอาว่างอันนี้เด้อครับเด้อสายเพิ่นเข้ามาอีกเด้อจนว่าแล้ว
โอ้ ครับคนดังเนาะคนดังก็อย่างนี้แหล้วเนาะ
โอ้ ยบอก โอ้ยก็ยังว่านั่นติโอ้ยให้มันดังขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ให้ FC เพิ่นได้เงินได้ทองเนี่ยให้เพิ่นได้
แปดงวดหลุดงวดหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับให้เพิ่นได้ซื้อกินซื้ออยากเนี่ยแม่นครับ
ครับแปดงวดหลุดงวดหนึ่งนะครับสำหรับสูตรพ่อสวัสดก่อนจะไปฟังสูตรฟังอะไรกันก็
ครับ
ฟังความฝันก่อนเนาะพ่อเนาะฝันไว้จังไดพ่อ
บ่ฝันน่ะฝันไอ้ฝันว่า เมียฝันเห็นเมีย เมียนั่นเราสิหนีจากเพิ่นว่าเราสิหนีจาก
แม่สีเนี่ยแหละครับ
แม่นแม่ซีสิหนีจาก
ครับ
ก็เลยปรากฏว่าไปกอดขาเราไว้สิหนีไปไสบ่ให้หนีบ่ให้หนีบ่ให้หนีไปไปแล้วว่า
อืม
ดึงไว้บ่ให้หนีพอเลยว่าคิดว่านั่นเลขพ่อเข้าแล้วบ่จักดอกพ่อ
อืม
พ่อได้กอดไว้แล้วไหมกอดเด็กไว้แล้ว
กอด กอดขาเมียไว้
พี่โมนั่งนั่งนะคะ
แม่น พ่อได้กอดไว้แล้วคิดว่า
ครับ
ฝันมันก็คิดว่า <coughs> สิบ่ไปไสดอก คิดว่าได้กอดไปแล้ว
อืม
กอด
เออ ว่าสิบ่ไปไสเลขนั่น
อืม เลขเข้าแล้ว
ว่ามันเข้าได้ล่ะ
อืมกอดแน่นอิงติ้งเลยติพ่อ
เออ
กอดไว้แล้ว
แม่น
กอดไว้แล้วตัวนี้
มันกอดไว้แล้วมันมันนี่คิดไว้นี่แหล้วว่ากอดไว้แล้ว
โอ้
แต่ว่ากันนั่งไปนั่งมากไอ้เมื่อวานนี่ อันถ้าเสียมากก็เสียบ่มากก็
ครับ
แอดมินจันจิรามา
อ่าว่าว่ายังไงครับ
มามาหอดมาเขียนเฮ็ดสูตรให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาเขียนสูตรเขียนไปเขียนมาน่ะจังไหนมีเสียงกระซิบเข้ามา
เออ
เสียงกระซิบเข้ามาในหูนี่แนมหาที่แรกว่ามันไผเอื่นวะมันคนอื่นบ่อันนี้ว่ามันหูฝาดได้นี่
ครับ
คันหูฝาดนี่เที่ยหนึงสองเที่ยมันก็หายไปเด้อมันบ่
ครับ
อันนี้มันบ่แม่นจังซั่นอันแนมหา แนมหาแต่ว่า62 62 62 62มาแนมหาอยู่
หกสอง โอ้
62อยู่ไสไผว่าอีหยังถ้าถามแอดมินจันจิราว่าแอดแอดมินได้เว้าอยู่บ่
ครับ
แอดมินว่าบ่ฮู้นำว่าซั่นมันก็ได้ยินได้ยินเสียงเสียงดังมาซ้ำเนี่ย62 62 62 62 ในหูนี่
กระซิบใส่หูเลยเหรอครับพ่อ
ในหูเลยนี่ได้ยิน
ผู้หญิงผู้ชายพ่อ
ผู้ชาย ผู้ชาย62 62 62ว่านี่
โอ้
เออก็นั่นน่ะว่าหกสองหกสอง
ขณะที่เรากำลังเก่งสูตรกันอยู่ได้ยินเสียงใส่หูเลย
เก่งอยู่แล้วสิจนจนสิได้มันสิขึ้นมาแล้วนั่น
ครับ
มันสิออกได้มาแล้วสิเอาเขียนใส่ใบเอ็นแอดมินจันจิรามาให้เขียนนั่น
ครับ
ก็สิบอกไอ้ FC ทุกคนนั่นว่าให้แอดมินนี่ทายไว้เพิ่นเบิ่งให้เด้อว่าอันนี้จังได๋จะเกิดเสียงขึ้นมาแต่ว่าพอละซองหาอยู่ไสต้นพร้าวต้นขามบ่
เออ
มันก็บ่เห็นบ่เห็นเสียงนั่นเห็นบ่บ่เห็นคนเว้านั่นแหมเสียงยังดังอยู่
เสียงดังได้ยินอยู่คนเดียว
ได้ยินอยู่ผู้เดียวตั้ง
หกสองบอกพ่อ
หกสองหกสองหกสองจังว่าให้พิจารณาเบิ่งอันนี้ว่าพอหูฝาดบ่กับผู้อื่นว่าพอสิหูฝาดพอก็ยอมรับว่าพอสิหูฝาด แต่ว่าเรื่องจริงนั้นมันบ่มันบ่แม่นหูฝาดแหม
คือเราได้ยินคนเดียว
แม่น
ครับ
ได้ยินผู้เดียวอีดี
สามรอบเลยเหรอพ่อ
โอ้ยบ่แต่สามรอบจนเขียนเลขใส่อันนั้น
กระซิบอยู่นั่นน่ะหกสองเนี่ยนะครับ
แม่นจนได้เขียนใส่อันไอ้ในกระดาษไว้
ครับ
จนเขียนว่าเอาบอกไอ้เอดเอดมินจันจิราว่า อันนี้สิเขียนลงกันด้วยเลขฝากแล้วนี่หกสองนี่
อ
จนได้เขียนลงไปเขียนให้หกสองนี่ฝากลงแน่
ื ม หกสอง
ฝากใส่น้ำตัวนี้เลขเกงพอตั้งหากอันนี้เสียงกระซิบในหู
ครับ เสียงกระซิบใส่หู
อืมคือ
ก็เลยเขียนเอ็ดมินเอ็ดมินจันจิราเขียนลงไปหกสองพอก็เขียนมาหกสองให้เอ็ดมินไปแกะไอ้ให้เขียนเป็นตัวใหญ่ให้เห็น
ครับ
บ้านนี้มันได้เขียนลงไปมิดซีดี
เขียนหกสองไปแล้วคือไม่มีได้ยินเสียงละ
บ่ได้ยินเลย
คือที่มานี่แต่กี้พ่อตุ้ยแล้วฟื้นเนาะก็เลยได้ยินเสียงแปลกๆบ่พ่อ
แม่มันก็ได้ยินเสียง มันเป็นได้ยินเสียงจังซี่ล่ะ
เป็นเห็นผีเป็นจั่งซั้นบ่
แต่คาแต่คาเฮ็ดมานี่ผีน่ะว่าเห็นบ่เห็นออกไป พอออกไปรับไอ้ของมาขายพอก็เห็นนำทางนี่เห็น
โทรศัพท์ให้พ่อพ่อ
อื
เห็นคู่มือ
ม ก็คือว่าเราเห็นสัมผัสที่หกงี้นะพ่อเนาะ
อืม
<laughs> จากที่หกที่เจ็ดบ่
ครับ
มันเหมือนร้ายจ้ะเห็นตลอดแต่ว่าพอมาเว้า
เห็นตลอดเลย ครับ
เออเดี๋ยวก็สิว่าพอเป็นบ้าก็ยังว่าพอว่า
อ๋อเขาเขามากระซิบใส่หูนี่คือหกสองหกสอง
แม่นจะว่ามันสิออกหรือบ่ออกบ่ฮู้จัก
ครับ
แต่ว่าคันออกหกสองนี่พ่อติดไปใส่บาตรให้เรา
อืมเป็นผี
หก
อืม
บ่พ่อ
สองหรือสองหกนี่ หรือเขามาขอกินมาบอกเด็กบ่จะมาพอว่า
ครับ
คันมาบอกตัวนี้เนี่ยพ่อก็สิบอกว่าคันมันออกหกสองหรือสองหกนี่พ่อสิไปใส่บาตรให้เพิ่น
ครับ
ไปใส่บาตรให้เพิ่นปูนเพิ่นมาบอก
อืม
ก็สิเอิ้นว่า
อืม
เอาจะไปบอกเลขข่อยก็สิมาให้พระสวดให้สิเฮ็ดให้ให้เพิ่นได้กินได้อยาก
เสียงกระซิบนะพ่อเนาะ
แม่นในหูดังอยู่ในหูดังแห้งสำเดดัง
ครับผม
ดังซ้ำพอเว่าบ่นบางบ่ดังแห้งหรอกดังซ้ำพอเว้าแต่ก็เว้าหลายเทื่ออีกซ้ำบ่เทื่อเดียว
โอ้ถือว่าแรงอยู่เลยดังถ้าดังขนาดนี้นะพ่อเนาะ
โอ้ยบอกบอกว่าหกสอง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 
ครับ
ก็หกสอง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 จนได้เขียนลงแหม่
อืมถึงเงียบเลยครับ
จนได้เขียนลงกระดาษนี่จังเงียบเสียงนั่นถามแอดมินจันจิราว่าเลยเว้ายังบ่บ่
เออ
เออ แปลกบ่จะว่า
ครับ
<laughs> แปลกนี่
แปลกเลยเนาะ
คนขี้งกว่าคนขี้งกเอ็นี่ก็คนขี้งกไปมัน
หกสองหกสองพูดอยู่อย่างนั้นเลยครับ
แม่น แม่น
ใส่หูตลอดเลย
แม่นจนได้เขียนลงไว้ บ่ได้เขียนลงใส่กระดาษอะ
ครับ
มีดบักคนบักขี้งลูกไว้มาสั่งคนยิงลูกกลางเว้นแต่เนาะกลางเว้นแต่กลางคืนบ่ว่าดอก
เออ ครับ
อันนี้กลางเว้นเนาะ
อืม
แต่ว่าโอ้ยคันบ้านนกห้องมันสิเป็นแนวสิไปห้องกัน ฟังคักแต่บ่มันเสียงหนู
เสียงคน
มันเสียงคน <laughs> แต่ว่าบ่เห็นโตเพิ่นเท่านั้นน่ะแนมหาตนโตเพิ่นบ่เห็น
มากระซิบอยู่ข้างๆหูเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
เม็ดเดียวเองนะพ่อเนาะหกสองเองเนาะ
ก็มีเดียวแล้ว 62แอดมินจันจิราว่าก็ไอ้เขียนเก่าสองนำบ่ผมไม่พิจารณาที่แรกบอกว่าแอดมินว่าเขียนเก่าสองนำนั่นเด้อว่าซั่นก็เลยมาคิดไปอีกทีหนึงว่าพอสิเป็นคนตรงๆเด้อให้ไปเอสเอาเอง
เออ
เพราะว่าบ่ต้องเขียนออกเก่าสองเอาหกสองเนี่ยเพราะว่าจังซี่น่ะ
หกสอง ให้ถ้า FC ไปกลับไปกลับเอา
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด
อ๋อ ครับผม
แต่ว่านี่มันเป็นเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือบ่นี่เชื่อ
ครับ
เชื่อแน่ๆว่าได้ยินกับหูพ่อเอง
อืม
เออ
แต่ว่าวันนี้วันนี้มามาตามสูตรคุณพ่อ
นั่นแหละได้ยินกับหูพ่อเอง
บนอย่างเดียว
ครับ
กลับด้วยไหมงวดนี้
โอ้ย มันก็เฮ็ดให้เห็นอยู่ดิโอ้ย ไอ้สองหาพี่น้องเอ้ยเออ
เออ ก็คือ FC บอกว่าอยากฟังจากปากพ่อนะ ให้กลับด้วยไหม
กลับมาเอากลับเราโหลดเพราะว่า
กลับด้วยนะพ่อเนาะ
เพราะว่าพ่ออยากให้นี่อยู่เขาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้กันกลับอันเนี้ย
ครับ กลับด้วย
บอกไปบางอันนั่นน่ะฝันว่าเพิ่นมาบอกกันห้าห้าสี่หนึ่งอัน
บนอย่างเดียว ครับ
มันเป็นมันเป็นรางวัลที่สองอันเอส FC มันโทรมาบอกว่าพิษตัวเดียวทั้งหน้า
อืม
รางวัลที่สอง
ครับ
ก็ได้จังสี่ละพออยากให้ซื้อรางวัลลอตเตอรี่มาแน่มันหาถือรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
นั่นมันแน่นอนเลย
เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งนะพ่อเนาะ
ว้ายมันบ่แน่นอนเลยพอว่า
มันไม่แน่เนาะดวงคนนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
มันอยู่ที่ดวงนะครับ
บานเนี่ย เอ FC แต่ว่าโอ้ยขอเสียดายได้พอเด้โอ้ยผิดตัวเดียวว่าซั่น
ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับ
ก็เลยว่า ไปอันนี้เบิ่ง
พ่อรอบรอบนี้ งวดงวดที่แล้วมีแปดหาง งวดงวดนี้มีกี่หางพ่อ
วันนี้ หกหาง
หกหาง
แต่มันจะมีเลขฝากอยู่ตัวหนึ่งเท่านั้นล่ะ
โอ้เลขฝากตัวหนึ่งคือไอ้หกสองกระซิบนั่นใช่ไหมพ่อ
หกสอง นั่นแหละ
เอายกให้ลูกดูหน่อยครับ มีตัวไหนบ้างเอ่ย
อ่า นี่เด้อ
กลับด้วยนะ FC นะ บนอย่างเดียวนะครับ
เอออ้าว
หรือว่าใครอยากจะลงล่างด้วยก็แล้วแต่ดุลพินิจเนาะ
นี่ นี่เด้อแคปหน้าจอไว้
แคปไว้เลยนะครับ
เออแคปไว้
แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ FC ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แมนแมน เออเอาท่านี้น้ำเอานี่เบิ่งเอาแคปหน้าจอไว้เด้อ
เพราะว่ามันไม่มีใครรู้จริงเนาะพ่อมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะพ่อเนาะ
แคปหน้าจอแมนแมนแมน เอาไปตั้งหันจันกีฬาจักหน้อยก่อน
ครับผม
เอาไปแคปหน้าจอไว้
อืม อันผีอันเสียงกระซิบว่าจั่งใดก็พ่อ
อ้าว หกสอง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 แหม
เป็นผีบ่หรือจั่งใด
พอว่าเห็นต้นโตกับสิว่าตัว
โอ
ผีแล้วเนาะพ่อเนาะ
้นั่งเขียนนั่งอยู่นี่น่ะ
นั่งอยู่นี่เลยกังเว้น
เขากระซิบใส่เลยน่ะ
แม่นนี่
กระซิบหูเลยน่ะ
พอว่าเป็นเด็กฝากเด้อสนอกนี่นี่
หกสองนะพ่อเนาะ
อ
แม่นื
ม คือคันบ่แม่นเสียงกระซิบก็บ่ได้ยินเลยนี่แม่นบ่
มันบ่คันว่ากระซิบมันก็ต้อง มันต้องแวบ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 อันนี้มันต้อง เสียงกระซิบ อันนี้มันว่าหกสอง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 มันว่า
โอ้ครับผม
อ๋อ
มันบ่เป็นเสียงกระซิบแล้วพอว่า
ครับ
ค่ะ
เสียงว่าโอ้กักแล้ว
อืม